Shorty นาย my gang on me, yeah, right ละ IDO X2D2, yeah พวกมึงเอาแต่โมพวกกูเลยไม่อยากซีมึงอยากดู word กูกูให้พวกมึงดี I'm for my world ทุกคนนั้นไม่เข้าใจว่าไอ้มีซิปเป็นจุยกูไม่ได้ขายยาแต่ทำไมหน้ากูเหมือน perk I don't wanna talk to you พวกมึงมันซุย yeah พี่กูบอกให้ let's get it, yeah พวกมึงต้องลุยไอ้พวกที่เอาบีบลงไม่ต้องคุยพอมา shit on you เด็กกระโปรงมึงก็เป็นแค่กุยไกลกันกว่าที่มึงจะซูม yeah.
โซเชียลไม่เจอกูรอเจอกับมึงตัวจริง People sleep on me เอาเพลงมึงมาเจอกับกูมึงก็รู้ใคร king
IDO2 yeah มึงไม่ได้อยู่ข้างกู yeah นี่มันข้างจะฟู yeah พวกกูมากันจาก hood yeah พวกมึงมุดอยู่ในรู yeah ไม่รู้จักกูมึงหูไม่ใช่จะทำให้ดูจะกูรีเย็ดแม่ตัวกูนะต้องกู
Yeah, พวกมึงลงไปในแพ็ค yeah หากันมาก็ให้เป็น racks แต่สิ่งที่มึงพูดนั้นมัน wack Shout out น้องกู TJ เย็ดแม่บอกให้พวกมึงไป get back บอกกับ Big Nine หลิว DAT ถึงเวลาที่ต้อง get cash
Every one of my successes is stacked on top of failures. Failure is just another peg in the ladder for me to go higher. And some of you in this room today, you need to change your mind because some of you are thinking about giving up because you're in a season of failure. But just because you failed doesn't mean that God doesn't have a bright future in store for you.
ทุกคนมากูยังเมากีตาร์กับแม่ทุกวันเพื่อนกูมีของดีไม่ดูบุหรี่ดูแต่พลัมชีทำให้กูช้ำเรื่องที่ผ่านไปกูจะไม่หวังสลามเล็บ all the time แค่นั้นเรื่องที่ผ่านมาปล่อยไปแค่ฝันมึงกับกูยังห่างคนละชั้น
เด็กอย่างมึงอย่าเทียบอย่าแอคอย่าไล่ฟูเห็นตากูยังคงคิดที่กูเป็นเพราะให้ทูร่างกายกูยังคงผอมมีเงินยังแฟให้มึงลองซิดดูดิฟกูหนาทำมึงตกใจทำไมกูยังคงฟูกู stay in the stool
อ่ะดิบกูไหลกับสายน้ำเย็ดแม่ตัวกูอย่างกับสายฟ้า ตัวมึงจะคิดมาเทียบรุ่งกับกูเหรอไอสัตว์มันเป็นไปไม่ได้หรอก มึงกับกูยังห่างชั้นกันคนละขั้นไอสัตว์อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงไปสั้นๆกูไม่ยอมลดตัวไปคุยกับพ วกเศษเอ็นแบบมึงหรอกกูจะบีบมึงแบบหมาที่จนตอกและเมียมึงมาให้พวกกูขัดดอกไอสัตว์และโดนหลอกอย่างเคยเชื่อ
ที่กูใส่แว่นดำเพราะตากูกิ๊กตากูโคตรจะไฮข้างๆเพื่อนกู auto smoke weed drip กูเริ่มจะ fly ตอนกูอยู่ในคลับทำไมสาวต้องกรีดสงสัยตัวกูชายไม่ได้เข้าฟิตเนสทำไมปอดกูฟิตเห็นกูทุกวันกูเอาไซ big rap กูจะมีให้แม่ไม่เชื่อให้มึงกลับมาลอง no cap คำที่กูพูดทุกคำให้มึงดู for it do ถ้ากูดังอย่ามายุ่งอย่ามาดูสลามวันนี้อาจจะกลายเป็นสตู I can't stop and never to ให้มึงกูอีกทีว่ากูยังไม่ full ให้มึง come in มา fight กับกู
ใครบอกว่ากูไม่เลียว everything is no cap กวนตีนกูกันต่อไปทุกกลายเป็นสาวบอกเลยว่า no bad ให้มึงกลับไปดูแชทเอาพวกแม่งจริงลงแชทไม่เอาพวกที่จ้องจะแหวงอนาคตมีมากกว่าแสน
อย่าแล้วในอนาคตกูจะมากกว่าแสนเย็ดแม่กูทำตามแผนมาจะไม่หันหลังกลับไปดูแลและปล่อยพวกมึงนั้นแค้นตัวมึงนั้นหมดไปชั่นแต่มาดูตัวกูเย็ดแม่แม่งโคตรโลดแล่นพยายามจะตายฉันขึ้นมาแต่มึงนั้นทำไม่ได้มึงยังห่างกับกูกันคนละชั้นและห่างกับกูกันคนละขั้นจะมาเล่นกัน39 forever ให้มึงนั้นคิดอีกทีไม่นั้นชีวิตมึงจะหายไปสั้นๆเพื่อนกูมันมีมากกว่าสี่กระบอกมึงทำแบบกูไม่ได้หรอก
กู stay in the home เพียง I'm still the same มี lean ให้กูต้อง drink ความรู้สึกกูจะไม่เอาละเวงเพื่อกูบอกไม่เคยเปลี่ยนแต่ทำไมอยู่หลังกูไม่เชงอากาศมันร้อนแต่ทำไมตัวกูยังเย็นกูอยู่มา2 ปีในเกมนี้และทำไมพวกมึงยังไม่เคยเป็น
อยู่ร้านนี้ดับเกมกูเพิ่งเริ่มมึงไม่ต้องมาสงสัย Big 9 X Auto X 4 4กูจะทำให้แม่งมีตังค์ใช้ไม่มีวันล้มแคนไลกูยังสบายดี I'm fine
บอกไปแล้วไอ้ cannot die ไม่ได้ซิปรีบแล้วกูจะไม่สบาย yeah.
เธอได้นาย my gang on me yeah yeah right like IDO X2D2 yeah พวกมึงเอาแต่โม้พวกกูเลยไม่อยากซีมึงอยากได้ word กูกูให้พวกมึงดี I'm for my world ทุกคนเลยไม่เข้าใจว่าไอ้มีสิทธิ์เป็นจุยกูไม่ได้ขายยาแต่ทำไมหน้ากูเหมือน perk I don't want to talk to you พวกมึงมันซุย yeah พี่กูบอกให้ let's get it yeah พวกมึงต้องลุยไอ้พวกที่เอาบีบลงไม่ต้องคุยพอมาชิดอยู่เด็กกระโปรงมึงก็เป็นแค่กุยไกลกันกว่าที่มึงจะซูม yeah yeah.
โซเชียลไม่เจอก็รอเจอกับมึงตัวจริง People sleep on me เอาเพลงมึงมาเจอกับกูมึงก็รู้ใคร king
IDEO2 yeah มึงไม่ได้อยู่ข้างกู yeah นี่มันข้างจะฟู yeah พวกกูมาก็จะฮูด yeah พวกกูมุดอยู่ในรู yeah ไม่รู้จักกูมึงหูไม่ใช่จะทำให้ดูจะกูรีเย็ดแม่ตัวกูนะต้องกู
Yeah พวกมึงลงไปใน packs yeah หากันมากองให้เป็น racks แต่สิ่งที่มึงพูดนั้นมัน wack Shout out น้องกู TJ เย็ดแม่บอกให้พวกมึงไป get back บอกกับ Big Nine หลิว DAT ถึงเวลาที่ต้อง get cash.
เคยเชี่ย
ที่กูใส่แว่นดำเพราะตากูกิ๊กตากูโคตรจะไฮข้างๆเพื่อนกูauto smoke weed drip กูเริ่มจะ fly ตอนกูอยู่ในคลับทำไมสาวต้องกรีดสงสัยตัวกูชายไม่ได้เข้าฟิตเนสทำไมปอดกูฟิตเห็นกูทุกวันกู outside big rack กูจะมีให้แม่ไม่เชื่อให้มึงกลับมาลอง no cap คำที่กูพูดทุกคำให้มึงดู for it do ถ้ากูดังอย่ามายุ่งอย่ามาดูสลามวันนี้อาจจะกลายเป็นสตู I can't stop and never to ให้มึงพูดอีกทีว่ากูยังไม่ full ให้มึง come in มา fight กับกู
ใครบอกว่ากูไม่เลียว everything is no cap กวนตีนกูกันต่อไปทุกกลายเป็นสาวบอกเลยว่า no bad ให้มึงกลับไปดูแชทเอาพวกแม่งจริงลงแชทไม่เอาพวกที่จ้องจะแหวงอนาคตมีมากกว่าแสน
อย่าแล้วในอนาคตกูจะมากกว่าแสนเย็ดแม่กูทำตามแผนมาจะไม่หันหลังกลับไปดูแลและปล่อยพวกมึงนั้นแค้นตัวมึงนั้นหมดไปชั่นแต่มาดูตัวกูเย็ดแม่แม่งโคตรโลดแล่นพยายามจะตายฉันขึ้นมาแต่มึงนั้นทำไม่ได้มึงยังห่างกับกูกันคนละชั้นและห่างกับกูกันคนละขั้นจะมาเล่นกัน39 forever ให้มึงนั้นคิดอีกทีไม่นั้นชีวิตมึงจะหายไปสั้นๆเพื่อนกูมันมีมากกว่าสี่กระบอกมึงทำแบบกูไม่ได้หรอก
กู stay in the home เพียง I'm still the same มี lean ให้กูต้อง drink ความรู้สึกกูจะไม่เอาละเวงเพื่อกูบอกไม่เคยเปลี่ยนแต่ทำไมอยู่หลังกูไม่เชงอากาศมันร้อนแต่ทำไมตัวกูยังเย็นกูอยู่มา2 ปีในเกมนี้และทำไมพวกมึงยังไม่เคยเป็น
อยู่ร้านที่ดับเกมกูเพิ่งเริ่มมึงไม่ต้องมาสงสัย Big 9 X Auto X 4 4กูจะทำให้แม่งมีตังค์ใช้ไม่มีวันล้มแคนไลกูยังสบายดี I'm fine
บอกไปแล้วไอ้ cannot die ไม่ได้ซิปรีบแล้วกูจะไม่สบาย yeah.